สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ทุกๆท่านเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามเช่นเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ แล้วก็ Super Thanks การสมัครสมาชิก การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ สมาชิกใหม่ สมาชิกเก่า แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่เข้ามารับพลังงานดีๆนะคะ guideline สื่อกลางให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของความรักรักแท้ เรามาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักและก็รักแท้ของคุณนะคะ หลับตาลงทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Romance Angels แล้วก็ True Love ด้วยเช่นกันนะคะ ดึงดูดนะคะ ความรักรักแท้ที่รอคอยนะ สเปคทุกอย่างนะคะ คิดถึงสเปค คิดถึงenergy ของเขาคนนั้นที่รู้สึกว่าฉันกำลังรอคอยคนแบบนี้นะคะ แล้วก็เรามาดูกัน หลับตาลงสูดลมหายใจเข้าออก 2-3 ครั้งนะคะ ปล่อยจิตใจให้ว่างเบาสบายนะคะ แล้วก็ดึงดูดสิ่งนั้น เรามาดูกันว่าความรักรักแท้ที่ทุกคนรอคอยจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครโสดนะคะ ใครที่ เข้ามารับชม เอ๊ะ ฉันจะได้เจอความรักไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ความรักรักแท้ที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ เป็นอย่างไร เรามาดูกันนะคะ ความรักรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เขาคนนั้นคือใคร เรามาดูซิ Page of Wands นะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่มี energy ของความเป็นเด็กนะคะ เด็กหมายถึงอะไร มีหัวใจที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะแบบอายุมากหรือว่าอายุน้อยอะไรก็ตาม แต่หัวใจของเขาเป็นเด็ก energy ของเขาเป็นเด็กอยู่นะคะ มีความสดใส มีความสดใส มีความสุข มี passion มีพลังนะคะ ชอบ คือเป็นคน positive นะคะ ชอบมองหาสิ่งใหม่ อะไรใหม่ๆ สิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ถ้าจะได้มาเนี่ย ต้องแบบใจจดใจจ่อ ต้องทำให้ได้ ต้องให้ได้นะคะ เหมือนกับว่าตื่นเต้น เป็นคนที่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คือตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นกับบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองชอบนะคะ เหมือนกับว่าเขามีแรงดึงดูดบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเนี่ยเขาอยากได้สิ่งเนี้ย เขารู้สึกชอบ เขารู้สึกใช่ เขาจะเหมือนกับว่ามีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ต้องทำให้ได้นะคะ เป็นคนที่ action มีความสดใสร่าเริง มีพลังมีไฟอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ energy ดีมากๆนะคะ เป็น energy ที่คุณไม่เคยได้พบเจอมาก่อน บอกเลย เห็นไหม King of Pentacles ค่ะ บอกแล้วว่า Page of Wands นั่นก็คือ energy ของความเป็นเด็กนะคะ เหมือนกับว่ายังอายุเราโตแล้ว แต่หัวใจเรายัง 18-19 นะคะ อะไรแบบนี้นะ แต่ด้วยวัยของเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆนะคะ หรือว่า มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็มีความเป็นเด็กในตัวนะคะ เป็นบุคลิกแบบนั้นนะคะ มีความนิ่งสุขุม แล้วก็ บางทีก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าเข้าหาแบบเหมือนเด็กจัง มุ้งมิ้งอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของเขามีความเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็น่ารัก แต่เขาเป็นคนที่เก็บบางอย่างในตัวเองนะคะ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกบางอย่าง ของตัวเองได้ดี เช่นอาจจะยังไม่ค่อยกล้าแสดงออกมากเท่าไหร่ หรือคือถ้าไม่สนิทมากก็คือจะไม่แสดงตัวตนของเขาให้เห็นนะคะ แต่ถ้าสนิทแล้วรู้จักแล้วก็จะมีเรื่องของความ เด็กมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง ความน่ารักนะคะ แล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ในตัว เป็นคนเก่งค่ะ มีความสามารถนะคะ ขยันขันแข็ง หาเงินนะคะ อาจจะเป็น คนที่หัวการค้า หัวธุรกิจ หัวการตลาดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่งคั่งนะคะ ร่ำรวย หรือว่ามีอสังหาแบบนี้ก็ได้ ระดับ CEO หรือว่าเป็นคนที่ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ เพราะว่าเป็น King of Pentacles หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นเนี่ย คนคนนี้บอกเลยค่ะว่ามีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง มีทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงิน รู้จักเก็บเงิน รู้จักประหยัด รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ก็เป็นคนที่วัตถุนิยมจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ อยากที่จะได้สิ่งของสิ่งนั้นก็ต้องไขว่คว้าหามาให้ได้ เก็บด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เพราะฉะนั้นเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวทุกอย่างด้วยลำแข้งของตัวเอง หาเงินทุกอย่างด้วยหยาดเหงื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูดุนะ ดูมีความท้าทายนะ ดูเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ไม่เอาความสัมพันธ์มาเล่นๆกับ อะไรที่ชั่วครั้งชั่วคราว จะไม่ใช่เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ดูดื้อแล้วก็ดื้อเงียบนะคะ อาจจะดูแบบโบราณโบราณหัวโบราณนะคะ ไม่ชอบเล่นโซเชียลอะไรแบบนี้ แต่ก็เปิดโอกาสเหมือนกันนะคะ ถ้าคือ ด้วยจังหวะชีวิตด้วยอาจจะเปิดโอกาสนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ชอบชิดแชทอะไรมากเกินไป ชอบแบบรู้จักกันแบบตัวต่อตัว คือถ้ารู้จักออนไลน์เนี่ยจะต้องแบบหาวิธีที่จะรู้จักกับคุณแบบ ตัวต่อตัวในโลกแห่งความเป็นจริง อย่างให้เห็นกันและกันรู้จักกันนานๆก่อนนะคะ ถึงจะแบบไว้เนื้อเชื่อใจอะไรแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ แต่ลุคอาจจะดูแบบดูน่าไว้ใจนะ แต่ดูเขามีความปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ ถ้า เขาดูแล้ว รู้จักแล้วเป็นคนดีแล้ว คนคนนี้สามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตรักเดียวใจเดียวค่ะ ใช่คือใช่รักก็คือรัก แต่ไม่หวือหวานะคะ เป็นรักความสัมพันธ์ระยะยาวและแบบไกล คือถ้าบอกจะรักแล้ว คือก็รักเราคนเดียวนะคะ รักเดียวใจเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวนะคะ โลกส่วนตัวของเขาเขาสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ พึ่งพาดูแลตัวเองได้หมด เป็นคนที่ไม่ขาดสังคม ไม่ขาดเพื่อนฝูงนะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง คือสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ นิ่งๆคนเดียวได้ อยู่กับธรรมชาติได้ อยู่กับต้นไม้ได้ หันหลังออกปลีกวิเวกได้ อยู่กับสัตว์เลี้ยงได้อะไรแบบนี้ได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะ กล้าที่จะกล้าได้กล้าเสียนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ท้อถอย กล้าที่จะแบบว่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่ตัวเองมีความฝัน คือเป็นคนที่สู้แล้วก็ลุยนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจก็คือต้องทำให้ได้ มาจากที่ไกลแดนไกลนะคะ หรือว่าเขาอาจจะชอบแบบ ชอบทะเลนะคะ ชอบไปอยู่กับที่ธรรมชาติ หรือว่าชอบเป็นคนที่แบบฟีลแบบปล่อยจิตใจให้ว่างๆนะคะ อยู่กับสิ่งบางอย่างที่มองออกไปยังไกลๆอะไรแบบนี้ ปล่อยจิตใจให้ว่างเปล่า คือเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะ และเป็นคนที่ไม่ คือบางทีก็ดูปิดกั้นนะคะ แต่บางทีก็ดูเปิดอะไรแบบนี้ คือมันมีโมเมนต์ที่ ดูน่าค้นหานะคะ ดูน่าค้นหาด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ถ้ามีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ อุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาคนนี้ก็แล้วแต่ เขาไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ คือจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณให้ได้เลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนบอกเลยว่าเป็นคู่บุญบารมีของคุณนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณขึ้นเป็น Queen of Pentacles คู่บุญบารมี มีอะไรที่เคมีที่เข้ากัน มี energy เหมือนกันหมดเลย ทั้งหน้าที่การงานที่เท่าเทียมกัน ศีลเสมอกัน ทั้งคุณวุฒิและก็วัยวุฒิ ถึงแม้มันจะมีอะไรที่แตกต่างกัน แต่ก็เป็นคู่ชีวิตซึ่งกันและกัน คู่ชีวิตที่เหมือนกันมากนะคะ เป็น soul connection บางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝัน เขาจะมาคุณและเขาส่งเสริมบุญบารมีของกันและกัน คือมีความคิดในมุมมองของความรักที่เหมือนกัน รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่รักก็คือรักต่างทุ่มเทซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความสุข ในโหมดของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งลำบาก ไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกเสียใจ แม้ว่าจะอยู่ไกล แม้ว่าจะอยู่ไกลหรือว่าไม่อะไรกันยังไงก็ตาม คือสามารถไว้เนื้อเชื่อใจกันและกันได้เป็นอย่างดีเลย นี่คือระหว่างกลางระหว่างคุณและเขานะคะ ไว้ใจกันได้ เพราะเขาจะเคารพรัก จงรักภักดีแล้วก็ซื่อสัตย์เพียงแต่คุณเท่านั้นนะคะทำให้รู้สึกว่าความรักเนี่ยเป็นความรักที่มั่นคง เป็นรักแท้จริงๆนะคะ เป็นคู่ที่อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า จนกระทั่งธรรมชาติพรากออกจากกันเลยทีเดียวนะคะ สง่างามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่า จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ คนนี้ดูเซ็กซี่มีเสน่ห์นะคะ ดูรูปร่างดีนะคะ ดูลึกลับน่าค้นหา ดูมีความดุและก็จริงจังอยู่นะ เป็นคนที่ชัดเจนค่ะ ไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือ หรือว่าคือเป็นคนที่ตรงๆ ดูมีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคนที่เซ็กซี่ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะ จะมีความเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแต่งหน้าแต่งตานะคะ ชอบแต่งตัวนั่นเองนะคะ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ คนคนนี้มีเสน่ห์ แล้วก็ พูดวาจาในการพูดจานะคะ แล้วก็คำพูดคำจาฉลาดนะคะ มีความสามารถนะคะ แต่มีจิตใจในเรื่องของความอ่อนไหวนะคะ เซนซิทีฟอ่อนไหวภายในใจ แล้วก็ยังคงมีความเป็นเด็กอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ แล้วก็ธาตุลม นะคะ ตอนนี้ที่ออกมานะคะ เป็นได้ทุกธาตุพลังงาน แต่โดดเด่นก็คือไฟดิน แล้วก็ลมนะคะที่ขึ้นมาตอนนี้พลังงานน้ำก็มีเช่นกันไม่ต้องกลัวนะคะ ชาวธาตุน้ำเพราะว่าคุณได้ energy ของ soul connection ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเช่นกันนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆแน่นอนเลยนะคะ บอกเลยว่าอายุมากกว่ามากๆ หรือว่าความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆ ถ้าอายุไล่เลี่ยกันนะเพราะว่าขึ้นเป็น The Emperor นะคะ รักเดียวใจเดียวบอกเลยค่ะ คุณจะเจอคนที่เขาจงรักภักดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะตัดจบจากเขา เขาก็ไม่ยอมตัดจบจากคุณหรอกนะคะ เขาจะอยู่กับคุณ เขาจะอยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณ ถึงคุณจะตัดจบ ถึงคุณจะงอนยังไง เขาจะไม่ถือสาคุณเลยนะคะ เขาจะไม่ถือสา เขาจะไม่อะไร เขาจะรู้ว่าคุณคือ เดี๋ยวคุณก็หายโกรธ เดี๋ยวคุณก็หายงอน คือเขาจะเป็นคนที่แบบเข้าใจความเป็นธรรมชาตินะคะ เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็เป็นคนที่แสดงออกแข็งๆ แล้วก็ตรงๆนะคะ คุณอาจจะคิดอย่างหนึ่งรู้สึกอย่างหนึ่งเขาอาจจะคิดอย่างหนึ่งหรือว่ารู้สึกอย่างหนึ่งมันทำให้บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องแบบมีการทะเลาะ งอนกันงอแงอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูมีความเป็นผู้นำมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ดูบุคลิกภาพดีมีความเป็นผู้นำสูง แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ แล้วก็เป็นคนดูดีมีอำนาจมีสง่าราศีนะคะ บอกเลยว่า คนคนนี้นะคะ รักเดียวใจเดียวจริงๆนะคะ แต่ก็ขี้หึงค่ะ แล้วก็ขี้หวงนะคะ คุณอาจจะดีลกับใครที่อายุมากกว่าคุณ แต่ว่าอาจจะมีผมน้อยๆนะคะ ชอบใส่ กางเกงยีนเป็นบางครั้งลุคไลฟ์สไตล์ที่แบบแต่งตัวเข้ากับสังคมได้เป็นอย่างดีนะคะ ความ smart ความสวย ความมีเสน่ห์ของเขานะคะ บทจะธรรมชาติก็ธรรมชาติชิวๆนะ ไม่แต่งตัวอะไรนะคะ บางทีดูไม่รู้เลยว่าคนมีเงินนะคะ หรือว่าคนประสบความสำเร็จในชีวิต หรือก็แต่งตัวดูดีทันสมัยไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ ขี้หึง ขี้น้อยใจนะคะ บางทีไม่พูดก็ไม่พูดเลยนะคะ แต่ถ้าได้พูดก็พูดเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มี พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าอาจจะยังไม่เคยผ่านการแต่งงานนะคะ แต่ก็อาจจะแบบ เคยมีแฟนหรือว่าอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีลูกติดก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดู บางทีดู บ้าพลังนะ บางทีดูบ้าอำนาจนะคะ อาจจะด้วยบริวารหน้าที่การงานหรือว่าความที่นิ่งนะคะ บางทีดูนิ่งดูชอบ control บางอย่างนะคะ แสดงออกแข็งๆตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ขี้อายด้วยนะคะ หรือว่าบางทีเขามีความคิด เป็นคนคิดมากคิดเยอะ มีความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่พูด คิดว่าฝ่ายตรงข้ามเข้าใจ แต่จริงๆไม่เข้าใจ พอพูดออกไปแล้วก็ดูแข็งๆ ทำให้บางทีอาจจะมีเรื่องของปัญหาการทะเลาะกันนะคะ ไม่เข้าใจกันนะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็น energy ของคนที่แบบว่า เขาจะต้องทำเรื่องอะไรบางอย่าง หรือพูดอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกหน่อยกับเขานะคะ แล้วก็ ทำให้เสียใจเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความพูดตรงๆ หรือว่าอุปสรรคทางไกล หรือว่าความพูดตรงๆอะไรบางอย่างกับเขาคนนี้อย่างที่บอกค่ะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกงอน หรือว่ารู้สึกเสียใจนะคะ เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เหมือน บางทีถ้าได้คุย ถ้ามีประเด็นกันนะคะ เหมือนกับว่าพอได้มีประเด็นกันแล้วกลับมาคุยกันอีกเหมือนกับไม่มีอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ บอกเลยว่าบางท่านคุณเจอลักษณะแล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบที่พูดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่ห่างกันไป มีประเด็นอะไรที่ยังเคลียร์กันไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะได้กลับมาปรับจูนแล้วก็เคลียร์กันนะคะ ได้รับการติดต่อหรือว่าเคลียร์ประเด็นกันนั่นเอง แต่ถ้ายังไม่เจอ แล้วคุณเจอเขา มันจะมีเรื่องราวของการไม่เข้าใจกันง้องแง้งกันนะคะ แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ต้องปรับต้องจูนในความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน เปลี่ยนแปลงสถานะการปรับบางอย่าง เพราะว่าบางที การได้เหมือนกับว่าเขาและคุณมาเป็นอะไรที่ใหม่ๆ เป็นอะไรที่สปาร์กกันตั้งแต่ครั้งแรก มันจะรู้สึกว่า ทำอะไรหรือว่ารู้สึกอะไรไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องช้าๆ แล้วก็ใจเย็นๆ เพราะลุคของเขามันดูเป็นคนที่มองความสัมพันธ์ระยะยาวและไกลแบบผู้ใหญ่มากๆ ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะดูนิ่งดูสุขุมมากๆเลยนะคะ แสดงออกของเขาคำพูดแบบผู้ใหญ่นะคะ เขาจะไม่ให้ความฝันเพ้อฝันกับฝ่ายตรงข้ามนะคะ เขาจะมีคำพูดแล้วก็ ทำพูดแล้วก็ทำ หรืออาจจะมีไกด์ๆบางอย่างในอนาคตให้คุณได้เห็นได้สะกิดใจ แต่มันจะไม่เว่นเวอร์เป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าบางท่านเจอแล้วแล้วมีประเด็นกันนะคะ เดี๋ยวจะได้กลับมาพบเจอกันอีกนะคะ กับคนคนนี้เหมือนกับว่าคนแดนไกลทางไกลรอคอยการมาพบเจอกับคุณนะคะ กับความสัมพันธ์นะคะ บางท่านเจอแล้วและก็ขาดการติดต่อกันนะคะ ขาดการติดต่อกันไปไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ ไม่ค่อยได้คุยกันในความสัมพันธ์ คือเหมือนกับว่าอาจจะด้วยเรื่องของความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งรู้จักกันแบบนี้ ทำให้รู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่ยังคง ลึกลับซับซ้อนนะคะ บางอย่างที่คือเพิ่งเริ่มกันนั่นเอง เพิ่งเริ่มเพิ่งรู้จักกันนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะแบบได้เริ่มต้นกันอีกครั้งนะ ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ได้มองเห็นอนาคตกัน เพราะฉะนั้น ถ้าพลังงานบางท่านเจอกันแล้ว แต่มีประเด็นอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้น แล้วก็ยังไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ เพิ่งรู้จักกันอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียนรู้ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เหมือนกับว่า ถ้ามีประเด็นก็มีโอกาสที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นอีกครั้งสิ ว่าเราสองคนจะมีมุมมองในอนาคตกันได้ไหมนะคะ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็ ถ้ายังไม่เจอคุณจะได้เจอใครที่รู้สึกว่า Soul Connection ลึกลับซับซ้อนกับคนนี้มากๆ บอกเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูต้องปรับความหยินหยางนะคะ ระหว่างคุณและเขาในตัว เพราะว่าคุณก็มี Six Sense เขาก็มี Six Sense นะคะ สำหรับบางท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่าพลังงานของคุณ กับเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆที่ได้พบเจอกัน เพราะคุณจะเจอความรักที่เป็นคู่ชีวิต 1ถ้วยแล้วก็2ไม้เท้า คู่ชีวิตที่ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน ที่ทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีเป้าหมาย มีแนวคิดชีวิตไปในทิศทางเดียวกัน เช่น บั้นปลายจะทำแบบนี้ บั้นปลายจะไปแบบทิศทางแบบนี้ก็เป็นไปทางเดียวกัน แน่นอนค่ะ คนที่มาเจอกันแล้วมีบั้นปลายที่เป้าหมาย ของชีวิตเป็นไปทางเดียวกันอ่ะ มันก็จะเป็นไปต่อในความสัมพันธ์ได้ เรียนรู้กันสเต็ปได้ แต่บอกเลยว่าเขาคนนี้ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆ แล้วก็เป็นคนที่ คุณไม่เคยได้พบเจอ เป็นความรักที่รู้สึกว่ามันมีความผูกพันที่รอคอยนะคะ บางอย่าง มันยังคงที่จะ มีการเริ่มต้น กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ดู มีความอ่อนไหวนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นคนที่ดูเซนซิทีฟ ลังเล เป็นคนคิดเยอะค่ะ คิดเยอะ คิดมากก็เลยลังเล แล้วก็เป็นคนที่ บางทีดูชอบเรานะคะ แต่ว่ายังไม่ให้ความสัมพันธ์แบบจริงจัง commitment ซึ่งเหมือนกับว่าเขารอเวลาและจังหวะ เพราะฉะนั้น energy ที่คุณจะเจอ คือคนที่เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ที่ไม่แสดงออกความรักแบบมากเกินไป หรือว่าน้อยเกินไป จะอยู่บนพื้นฐานความเป็นความพอดี เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ให้เกียรติ ฝ่ายตรงข้าม ถ้าเขารัก แล้วก็เขาเห็นว่าคุณและเขาไปต่อได้ เขาจะเดินความสัมพันธ์แบบ ให้เกียรติทั้งคำพูดทั้งการกระทำ ทั้งความสัมพันธ์ที่เริ่มต้น และเป็นคนที่ดูถ้าคุณดุเขา ถ้าคุณกับเขามีอะไรที่มัน ยังไม่ชัดเจน เขาจะรอจังหวะนั้น บางทีรอจนแบบ เอ๊ะ นานไปหรือเปล่า บางทีต้องพูดอะไรหรือว่ากระตุ้นอะไรให้เขาแบบ รู้ว่าคุณรอเขาหรือว่าชอบเขาแบบนั้นนะคะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ให้คำปรึกษาเรื่องของความรักของคนอื่น กับคนอื่นได้ดีมากๆ แต่กับตัวเองนะคะ ก็จะไม่ค่อย เขาเรียกว่าเอาตัวเองไม่รอดกับเรื่องของความรักนะคะ และเป็นคนที่มองอนาคตอันยาวไกลด้วยนะคะ เป็นคนที่วางแผนอนาคตได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักพัฒนานะคะ หรือว่า วิศวกร นัก เขาเรียกว่าการ create นะคะ การจัดการอะไรแบบนี้ หรือว่าผู้บริหารอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความคิดความอ่านของเขา เป็นคนที่วางแผนอะไรในชีวิตได้ดี มีการวางแผนเป็น step นะคะ ในชีวิตของเขา แล้วก็มีสังคมนะคะ มีหน้ามีตาในสังคม มีบริวารที่แบบต้องจัดการและดูแลนะคะ และเป็นคนที่แบบ เก่งเรื่องงาน คิดเรื่องงาน คิดเรื่องตัวเลขนะคะ แบบนี้นะคะ ดูลักษณะ energy เขาเป็นคนที่ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลยจริงๆ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้พบเจอกับเขาคนนี้แล้วบอกเลยค่ะว่า อนาคตของคุณเขาจะเป็นคนที่ create คิดให้คุณหมดแล้วนะคะ ว่าจะไปยังไง เขาจะถาม guideline กับคุณ เขาจะสื่อบางสิ่งบางอย่างให้คุณ ได้รู้คร่าวๆบางครั้ง แต่เขาจะเป็นคนที่เก็บทุกรายละเอียดนะคะ ในตัวตนของคุณ ระหว่างคุณและเขา แล้วเขาก็จะมองว่าอนาคตมันจะเป็นไปยังไง แล้วเขาก็จะค่อยๆบอกคุณเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ จะไม่ได้แบบให้ step ยาวออกไปเลยแบบนั้น คือมันก็ค่อยๆเป็นตามจังหวะของ step ความสัมพันธ์ด้วยจริงๆ แล้วก็ คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณได้คุยกับเขาหรือว่าได้เรียนรู้กับเขาคนนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าเขาอะเวลามองกลับไปคุณจะเห็นว่าเขาอะวาง step วางอนาคตไว้ให้คุณหมดแล้วนะคะ แล้วเขาจะเห็น guideline ในตัวตนของคุณหรือถามอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณว่าคุณต้องการอะไรในอนาคตโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ นี่คือ energy ของเขานั่นเองนะคะ คือบางทีเขาพูดเขาถามเขาแสดงออกบางอย่างเพื่อให้ได้คำตอบหรือว่าปฏิกิริยาของคุณ เพื่อที่เขาจะได้เอาไปคิดเป็นไอเดียนะคะ ว่าเขาจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆนะคะ สุดท้ายถ้าใช่ก็คือจะใช่จะตัดกันไม่ขาดค่ะ ยังไงมันก็จะมีเรื่องราวที่เริ่มต้นขึ้นนะคะ เพราะว่ามีพลังงานสำหรับบางท่านที่เจอแล้ว รอคอยการได้วางแผนอนาคตร่วมกัน แล้วก็รอคอยการได้เดินทางมาพบเจอ ขอพลังงานความรักรักแท้ค่ะ True Love Dating เตรียมได้ dating โรแมนติกระหว่างเขาคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมาชวนคุณออกเดทนั่นเองนะคะ จงปลดปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์เป็นเหมือนสายน้ำนะคะ ที่ไปตาม เขาเรียกว่าสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้มัน flow คุณต้องได้ออกเดทนะคะ ถ้าคุณไม่ออกเดท คุณก็จะไม่ได้พบเจอคนคนนั้น หรือคุณต้องเปิดทางไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็ต้องเล่นหรือว่าอะไรแบบเพื่อนคุยแบบเพื่อนไปก่อน แล้วก็ต้องระวังสแกมเมอร์คนไม่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่ Romance Angels นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับพลังงานความรัก รักแท้นะคะ คุณได้พบเจอคู่ชีวิตที่ดีมากๆเลย บอกเลยค่ะว่าคุณได้เจอแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่เจอนะ คุณจะได้เจอกับเขาอย่างแน่นอน Keep an open mind นะคะ เปิดใจเรียนรู้กับเขาคนนั้นนะคะ บอกเลยว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่ไม่เหมือนคนที่คุณได้พบเจอมา ถ้าคุณเคยเจอเคยเจ็บเสียใจยังไง คนรักรักแท้เขาจะไม่ทำแบบนั้นกับคุณแน่นอน Make the effort มันจะเป็นความรักที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เลอค่ามีคุณค่า เป็นความสัมพันธ์แบบ step by step เลยค่ะ You deserve love คุณน่ารักค่ะ ทุกๆคนน่ารัก คุณจะได้ออกเดทกับคนที่โรแมนติก เป็นหวานใจของคุณ มาทำให้หัวใจของคุณฟูฟ่อง เพราะ attraction เพราะคุณดึงดูดเขาเข้ามาด้วยความสุขของคุณเอง คุณกำลังดึงดูดความรักความโรแมนติกที่คุณรอคอย ไม่ว่าความรักความโรแมนติกของคุณจะเป็นแบบไหน Calling in your soulmate your prayers ค่ะ เพราะคุณอธิษฐานไว้กับความรักครั้งนี้ คุณอธิษฐานไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอธิษฐานไว้กับดวงดาว หรือว่าจักรวาล เพราะฉะนั้นคุณกำลัง สิ่งนั้นกำลังนำพา ความรักที่โรแมนติก ให้มาหาคุณ และคุณกับเขาจะอยู่ด้วยกัน จากนี้และก็ชั่วนิรันดร์ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณได้พบเจอคู่ชีวิตคู่แท้แล้ว แล้วคุณจะได้พบเจอบอกเลยค่ะว่าขอแสดงความยินดีกับทุกคนกับสำหรับบางท่านที่ได้พบเจอแล้วนะคะ มันเป็นความรักที่โรแมนติกยาวไกลออกไป ไม่ว่าเราจะเจอเขาแล้ว หรือว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว หรือว่าเราจะแต่งงานแล้วก็ตาม เราจะต้องเรียนรู้กับเขาไปตลอดชีวิตค่ะ จริงๆนะคะ การความสัมพันธ์คือการเรียนรู้กันตลอดชีวิต การใส่ใจกันตลอดชีวิต การจงรักภักดี ซื่อสัตย์เคารพให้เกียรติกันตลอดชีวิตนั่นเอง ก็จะเป็นความรักที่ attraction และดึงดูดซึ่งกันและกัน เติมความหวานให้กันและกันเสมอนะคะ <laughs> ไม่มีจืดจางนะทุกคน โอเคค่ะ สวยงามมากๆเลยกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีพลังงานที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ